สวัสดีครับ วันนี้มาจับปลากันครับนี่ครับที่ทำงานครับ ก็ลองจับดูครับสามเดือนกว่าครับ ปลาครับปลาดุกครับ นี่ครับลุงเย็นก็เลี้ยงครับ เป็นคนเลี้ยงครับ เราจะมาจับดูครับว่าไซส์ได้ขนาดยังครับ เพราะว่าสามเดือนกว่าแล้วครับ เรามาดูครับ เราจะดูดน้ำออกนะครับ ก็คอยชมครับว่าสายปลาจะขนาดไหนครับ มาครับเรามาชมกันครับ เราก็ไปหาอุปกรณ์ก่อนครับ เราจะใช้เครื่องดูดครับ เครื่องปั๊มน้ำดูดครับ ท่อระบายมันตันครับ คอยชมครับนี่ครับปลาดุกครับ ว่ามันจะเลี้ยงในอ่างกับเลี้ยงบ่อดิน ว่าเลี้ยงยังไงจะได้ผลกว่าครับ อันนี้บอกกระเบื้องโค้งครับ กับบ่อดินว่าผลจะเป็นยังไงครับ มาคอยชมกันครับ
ทำไมมันก็ไม่ออกเข้าใจด้วย
หอมเปล่า ไอ้น้องเดี๋ยวจับโอ้แล้วต้องดีนะใหญ่ตรงด้วยเครื่องตรงอะไรเครื่องนี้ต้องขอแพงเลย
เอาไอ้นี่แหละตะกร้าที่ทั่วป่า ได้ทั่วป่าได้แบบมันมีตะกร้าเล็ก
โอ้ย
นี่
เอาเอาให้ไปจังหวะ
ตัวตะก้อยเดียว
ไม่ได้นำเลี้ยงมาคุณ บ้า บ้า คนออกบ้าเนี่ย ปัญญาอ่อนเด็กไม่อนุบาลเลยนะ ที่เราเป็นบ้าเอง
ก็ก็อะไร
ไม่ได้ยังไงบ้า ไม่ได้โอนอย่างนี้มันทำปากก็มันลงมาได้ว่า ไม่ได้ทำปากมันแย่ดี นะเดี๋ยวนะลูกปลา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 ไม่เลี้ยง
เอา
เอา
เดี๋ยวเด็กมาเด็กยังไม่เอาเลยป่ะ เฮ้ยเรารู้กันป่ะเรารู้กัน
บอกแล้ว
ไอ้ว่า
ไอ้เหี้ยไม่เราเคยทานหน้าดำดำมาดำน้ำเยอะขวดก็ไม่มีขวดโอ้โหนี่แม่งน้ำมันอะไรน้ำมันน้ำมันผมยืนก็หนูน้ำมันแก้วแก้วข้าวอะไรวัน ขวดก็เข้า ผมมาได้ก็ได้บอกเขา
ให้เขามา
ไม่ทำงานเองต้อง
อะไรเหรอ ไม่มีแล้วลูกอมหมดแล้วลูกอมหมดแล้วเละเละอะไรเหรอ ดูปลาเหรอ ยังไม่มียังไม่มีปลาเลย
นี่นี่นี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลงก่อนนะ
พี่โป้พี่
แต่ป้าถ่ายรูปอยู่แต่ป้า ไม่รู้เลยไปเลยไปไปไปอ่ะใช่เนี่ยเนี่ย หยุดก่อนนะ หยุดก่อน
วัว น้อย ที่บ้านลุงอะ ลูกเที่ยวอะ มีพวกที่เรามาปลากันนะเทลงมาข้างเลยเชียว
อ้าวอ้าว โอ้ แจกแจกขยะ
โอ้โห จะหาออเดอร์
ปลาปลามันไม่ท่วมอยู่นี่ปลาอยู่นี่
อ๋อ ปลาลูกครับปลาลูก
ปลาดุกครับปลาดุกครับตัวใหญ่เยอะเนี่ย เฮ้ย ถ่ายดิถ่ายปลา ดูไว้ดูไว้ดูไว้
ถ้าเจอปลาไล่เราจะงง ถ้าปลาดุกวิ่งงง
ปลาก็เท่ ปลาโน่นโน่น
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ได้ละตัวเว้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยังไม่หมด
มาอย่างวะ
หอมหอมมะม่วงดองว่ะ หอมมะม่วงดองว่ะ
ผมโยนอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยนี่ไง
ถ่ายสิ ลงโอ้น่ะ
ถ่ายแล้ว
เนี่ยเลย ไอ้ปลาทำมาปล่อยกี่ตัวล้านจนเหลือแค่นี้
สองพันตัว
สองพันตัวเหลือสักสองร้อยตัววะ
ไม่ถึงสองโลแล้วมั้ง
ปลานะ นี่ยังไม่มีเลยมีแต่ขยะ
เออ มี ไงสามตัว
สองพันตัว
สองพันตัวแม่งเดือด
หมดแล้ว
ถึงยี่สิบตัวป่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เยี่ยม
ไม่ถึงยี่สิบตัวเลย
หมดแล้ว
ประกอบเป้าคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
พี่เราชอบเลยเยอะนะยะเย่
นี่ใส่ยาใส่ไปเลยไปอ่ะ แล้วมาป่ะ
เอาเลยเอาเลย หมดอย่างว่านู้นน่ะ
หมดแล้วมั้งข้างในลุงไม่มีแล้ว
นู้นชุดนู้นยิงอะไร
รู้ปันอยู่ลูก
อะไรปลาเตียวไหน
เนี่ย นี่เดี๋ยว
มา
เนี่ยตัวเดียวเอง
ปลาสับพันตัว เหลือถึงยี่สิบตัว
แต่ว่าลงแล้ว ไหนแอด เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย นี่ที่นี่มา
หมดแล้ว
หมดแล้ว